สวัสดีค่ะเมเปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้านะคะลุคโทนอิฐกันนะคะ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆขอมานะคะ แล้วก็จะไปแต่งตามค่ะ แล้วก็จะไปล้างหน้าก่อนเลย แล้วก็บีบไป แล้วก็จะมีตุ่มอะไรอยู่หน้านะคะ ก็คือสิวของเรานั่นเองค่ะด้วยกระจกเข้ากับไซส์งาม ล้างหน้าออกนะคะ นี่คือการล้างหน้าจวนมากป้าอย่าอาบน้ำวะโอ้ย อย่าเพิ่งตื่นกันนะคะ นี่ไม่ใช่หน้าผีนะคะ นี่คือหน้าเมเปิ้ลนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะคือหน้าสดของเรา และนี่คือสิวตัวเด่นของเรา แดงมาก ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มลงตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็คือแป้งนั่นแหละค่ะ ก็คือ บี บี แต่ก็ไม่ใช่ บี บี ก็คือ เออเอาไม่ครีมรองพื้น <laughs> รองพื้นของ Maybelline นะคะ เฉดหนึ่งสองแปด ลงไปเลยค่ะ อันนี้สำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ โอ้ นี่ค่ะ เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ เนื้อสีเหลืองนะคะ แต้มไปเลยค่ะ อ่อนกระจกมาให้นะครับ ทีมงาน ย่วน ของ แล้วก็แต้มมาเลยนะคะ นี่นะคะขาดไม่ได้คือกระจกวิเศษของเรา ใต้ตานะคะสำหรับใครใต้ตาดำนะคะ ก็ ตัวนี้เลยค่ะ ปกปิดปกปิดได้มากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะลงลงยังดี เออ ลงแก้ม เอ้ย ลงตาก่อนนะคะ ลงตาแล้วก็ใช้ของ ซิททูซิทนะคะ ของเซเว่น อ่า ตา เห็นตาบ่เบิ่งอยู่นี่เห็นตาบ่คันเห็นตาแสดงว่าคนในนี่ก็ต้องเห็นตาแทน
อะไรของมัน
<laughs> เราต้องให้คนดูเห็นนะคะ โอ้ยตาค้างนี้มันรับยากให้ มี เป็นไปถั่วแล้วค่ะ นี่นะคะทีมงานเอาทิชชู่มาให้แล้วนะคะ
ชู่
เออทิชชู่นะคะ เมื่อกี้เราเล่นมุก
มุกอะไรมุกห้าบาทสิบบาท
โอ้ยเสียนแห้งไรล่องพื้นก็ออกเบิดตัวหนูโอ้
อันนี้เขาแต่งว่าเป็นเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมเดี๋ยวเฝ้าตีเด้อค่ะ แล้วก็เวลาดูตานะคะ แล้วก็เราก็จะเติมใหม่นะคะ มันไม่อิดนะคะ ถ้าอยากแต่งหน้าโทนอิดแบบธรรมชาติ แล้วก็ถ้าบ้านใครมีปูนแดงๆนะคะ แล้วก็ไปขูดออก
หินปูนทราย
เรามาทาหน้าได้นะคะ หน้าก็จะอิดบ้าค่ะ คนกับอิสาไปหมดเลย
อีแดง
เออเอ้ย ได้ค่ะได้ ต่อไปนะคะ เราก็จะลงอย่างก่อนพาเลตนะคะ ของจิวนานะคะ เห็นว่าค่ะนี่หนึ่งสองสาม
มาผู้ใดอยาก
นี่นะคะ เราก็จะใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้านะคะ
สีส้มอิด
สีส้มอิดนะคะ โอ้แดงเหรอ
แต่แต่มองนี่แต่นี่
อันนี้มือเรานะคะ ข้าง ซ้ายนะคะ อืมโอ้ยมันอิดโพดอิดโพด
เออ ไล่มองนี่แม่
เนี่ย
เออมองนี่ไปเออ
โอ้ยมันจะอยากหัวดิ
ใส่ แต่ยังหัวมองมันอยากหัว
ไปโรงเรียนปะไปโรงเรียนปะโอ้ยครูเอ็มมันจะอยากหัวครูเอ็มดูมันทำให้หนู
หนูว่าคนเห็นว่าเห็น
ตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ยังเงยหน้าขึ้นมือคนมาหอดเบิ่งดู
อันนี้เราไม่ได้แต่งไปโรงเรียนนะคะ นี่นะคะก็แดงแล้วนะคะ ลืมนะคะ นี่คือนิ้วของเรานะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันใครที่ไม่มีดังนะคะ เป็นไดมีดังขึ้นมาแล้ว แดงยังไงกู
เออน่ะ
นาน
มีดังขึ้นมา
อ๋อ
รูปในนี้ขวานอดกอดอยู่
เขาบอกมีดังแล้วค่ะเฮ้อเนี่ย เจ้าของครูเอ็มเวลาเขาถ่ายรูป
จือจือปากจือปาก
ต่อไปนะคะเราก็จะลงนี่นะคะของที่ปัดขนตานะคะ อันเขาเรียกมายังวะเขาเรียกมายังก่อเออมาสคาร่านะคะ
มันคาร่า
นี่นะคะคือมาสคาร่าของเมทรีน ลงบางๆก่อนนะคะ เอาละ ป้าดแบบแดงคือจังลิ่งมากเลยคุณแม่ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาแป้งพับเออแป้งทำนะคะ เราใช้ของเดลิฟธนาคารนะคะ เพราะว่าเราทำให้นะคะสองคลิปแล้ว สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ แล้วก็เอาใส่เทมือใส่ใส่มือแบบนี้ เอินถือป่ะ ทาไปเลยค่ะ
แป้ง
ทั่วหน้า ต่อไปนะคะ เราก็จะ ลงเหมือนเดิมนะคะ ลงคิ้วค่ะ ตายแล้ว
ใส่
<laughs> ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงลิปนะคะ นี่นะคะคือลิปมันนะคะ ลงลิปจิ๋ว <laughs> ไม่รู้ว่าของอะไร เราใช้เป็นเบอร์เบอร์เอียงนี่ปิมศูนย์หกนะคะ
ที่โดนกูสองทีเลย
เข้มๆมาเลย เข้มเลย แล้วก็จะเอาหน้ามาของเล่าลงมานะคะผม และคือกัน และมันคือ เป็นที่สิ้น
ไม่ได้แพงเลยท่าเลย กูมี
พูดได้ เสร็จแล้วค่ะสำหรับโทนแต่งหน้าสีอิฐนะคะ ก็ ไม่รอดนะคะ ที่ไม่รอดก็คือ แก้ม คิ้ว ตาหมดเลยบ่หลอดหลอดแต่ปาก ปากก็บ่หลอดหลอดอย่างเดียวคือ ดังว่าเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ใคร ที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และอยากให้พวกเราทำคลิปสนุกสนุกหรือคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย บ๊ายบาย
Look at me, I'm Look at me, I'm.